ว้าว Oh my god โอ้ เฮ้ ฮัลโหล โอ้ ว้าว ดูนี่สิทุกคน ว้าว เฮ้ นี่มันมีเสียงได้ยังไงเนี่ย Oh my god โอ้ ดูนี่สิ เย้ โอ้โห ไปแล้ว สุดยอดจริงๆ เจ้าจระเข้น้อยมันไปนู่นเลย โอ้ เฮ้ย ไดโนเสารัส ขอหาย elephant ช้าง โอ้ ดูนี่สิ พระเจ้าจอร์จ เฮ้ย นี่ไง H Oh my god นี่ เยี่ยม เรียบร้อย ใส่แล้ว ฮ่าฮ่า เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า มาเลย let's go เยี่ยม โอ้ เฮ้ ดูนี่ elephant เจ้ย ช้างแมมมอส โอ้ นี่ไง สุดยอดเลย มันหมุนได้ด้วย เฮ้เฮ้เฮ้ elephant ช้าง นี่ช้างแมมมอส ฮ่าฮ่า โอ้ เยี่ยมเลยทุกคน เฮ้ ตัวนี้ไดโนเสารัส ที่บา มาลาย โอ้ ยืนได้หรือเปล่า ยืนได้ด้วย horse โอ้ นี่ไง horse โอ้ ฮ่าฮ่า one two three let's go yo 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 เจ้าเป็ด โอ้ ducks อย่างวันเลย หมุนวิน เยี่ยมไหมล่ะ โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้เจ้าลิงจอ เจ้าลิง นี่ไง มันตีลังกาได้ด้วย โอ้โห หมุน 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 โอ้ โดนม้าเตะตุ๊บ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 โอ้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  เฮ้ พระเจ้าจอร์จ นี่มันมาแล้ว ไอ้วอเตอร์เวส เฮ้ โอเค ไอ้จระเข้ จระเข้ อีกัวน่า โอ้ ว้าว โอเค บ๊ายบาย